ทำอย่างไรความเพียร จึงจะเปลี่ยนเป็นเผล็ดผล ความเพียรจึงจะดล ภิกษุในธรรมวินัย นี้ไม่เอาทุกข์ถม ทับตนจมในทุกภัย ไม่สละความสุขใหญ่ ที่เกิดขึ้นโดยสัตธรรม ไม่เป็นผู้หมกมุ่น ในส่วนบุญอันสุขล้ำ เธอย่อมทราบชัดความ ว่าถึงเราจักยังมี เหตุแห่งทุกเมื่อเริ่ม เสริมความเพียร วิราคี ย่อมมีเพราะการที่ ได้ตั้งความ ภาคเพียรจริง ขอถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยมีพระพุทธเจ้าเป็นต้น ขอถวายความเคารพพระมหาเถระพระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการทั่วโลก มีพระเดชพระคุณพระธรรมเสนาบดี เจ้าคณะภาคเจ็ดวัดพระธาตุดอยสุเทพเป็นต้น และขออำนวยพรแด่ท่านผู้ฟังท่านผู้ชม สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้รายการ ธรรมะหลังทำวัตรเย็น ของวัดพระธาตุดอยสุเทพออกอากาศทางสถานีวิทยุสองแห่ง คือที่วัดพระธาตุดอยสุเทพสถานีวิทยุ แห่งชาติและจริยธรรม มีพ่อครูวันลบนามวงพรหมเป็นผู้อำนวยการ อาจารย์พระมหาประสิทธิ์ประสาธิโกเป็นหัวหน้าสถานี และอาตมาภาพ พระครูปริยัติยานุศาสตร์ เป็นผู้บรรยาย เป็นประจำ ทุกวัน เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีไปจนถึง สิบเก้านาฬิกา สิบนาที วันนี้ก็ บันทึกเสียงล่วงหน้ามา จากวัดโพ ศูนย์ปฏิบัติธรรมวัดพระธาตุดอยสุเทพ เกาะไอกานา เมืองทานลินประเทศเอสโตเนีย เหมือนเดิม ว่าตอนนี้ ก็กำลัง พักผ่อนนอนหนาว <laughs> อยู่ที่ วัดโพแห่งนี้ซึ่งมี ท่านอาจารย์ ดอกเตอร์อันดรูส ทิตยาโนเป็นเจ้าอาวาสและเป็นเจ้าสำนักศูนย์ปฏิบัติธรรม วัดพระธาตุดอยสุเทพไอกึนา แห่งนี้ ตอนนี้อากาศ ก็เริ่มหนาว มา ลงเรื่อยๆเริ่มหนาวลงเรื่อยๆ หลังจากที่หมด ฤดูร้อน สำหรับวันนี้ เอฟ ซี ทั้งหลายก็น่าจะ หลับปุ๋ยกันหมดแล้วเพราะว่ามันดึก เที่ยงคืนกับห้าสิบหกนาทีโอ้น่าจะ ใกล้จะ ตีหนึ่งแล้วนี่ ใกล้จะตีหนึ่งแล้ว อ่ะก็ไม่เป็นไร พูดให้ผีฟังไปก่อนเฮ้เฮ้เฮ้ เดี๋ยว เออวันพรุ่งนี้ตอนเย็น จึงจะ รับฟังกันทางวิทยุ วัดพระธาตุดอยสุเทพ ระบบ FM เก้าสิบหก MHz เวลา ดังที่ได้กล่าวไว้แล้ว หกโมงสี่สิบนาที อ้าวก็มีประชาสัมพันธ์นิดหน่อย เกี่ยวกับงานการ ทำบุญ ครบรอบ อายุ แปดสิบหกปีของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดี เรียกว่าอายุวัฒนมงคล แปดสิบหกปี นี่ ในวันที่สามนี้นี่ วันที่สองนี่ก็มี ทักษิณานุปทาน ถึง ครูบาอาจารย์อดีตเจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยสุเทพตลอดถึง ญาติโยมผู้อุปถัมภ์วัดพระธาตุดอยสุเทพ ที่ ล้มหายตายจากไปแล้ว โดยเฉพาะเนี่ย ด่วนๆผ่านมาสองสามวันนี้ก็ โยมธนิตจรูญโรจน์ หนานใหญ่หนานใหญ่ ซึ่งก็เป็น ผู้อุปถัมภ์อุปถาก สำนักปฏิบัติธรรมวัดพระธาตุดอยสุเทพ ที่สวนสน ใกล้กุฏิผู้พูดนี่แหละ ข้างล่างกุฏิผู้พูด <laughs> ทางลงไปก็ดี ทางลงไปสวนสน อืม หรือสวนอะไรลืมชื่อไปละ รู้ว่าผิดหรือเปล่า <laughs> เออ เอาศูนย์ปฏิบัติธรรม ปฏิบัติธรรมวัดพระธาตุพระสุเทพก็แล้วกัน ต้องมีอาจารย์ พุทธศักดิ์พุทธิศักดิ์ เป็น วิปัสสนาจารย์ โอ้ตอนนี้ขอต้อนรับพระเดชพระคุณ ท่านพระครูปลัดณรงค์ฤทธิ์ ทองแม้น กราบถวายความเคารพครับวันนั้นโอ้สาธุครับผม ยังไม่นอนนะนี่ตีหนึ่งแล้ว <laughs> หรือว่ากำลังตื่นมา <laughs> มีหมดหลับต่อได้นะครับ <laughs> วันนี้ จัดตอนดึกๆกำลังตุน ตุนรายการไว้ ในช่วงนี้วันศุกร์ อาทิตย์หน้านี้ทั้งอาทิตย์วันศุกร์ถึงวันศุกร์นู่นนะ จะกลับมา ไป สองประเทศ จะไปเยือน รัสเวียประเทศรัสเวียที่อยู่ทาง ทางใต้ของ นี่แหละ ประเทศเอสโตเนียเนี่ยติดกันนี่แหละ ประเทศรัสเวีย ต่อจากรัสเวียไปจะเป็น ลิทัวเนีย จากลิทัวเนียไปก็ เบลารุส ยูเครน โปแลนด์ อะไรมอลโดวา อะไรกันนั่นนะเยอรมัน <laughs> ลงไปทางใต้นี่นะ แล้วก็พอกลับมาวันอาทิตย์ แล้วก็วันจันทร์ ไปฟินแลนด์อีกประเทศฟินแลนด์ อยู่ทางเหนือนี่นะ จากใต้กลับมาแล้วก็ไปทางเหนือ เออ ไปทางเหนือก็อีก ห้าวัน ไปวันจันทร์กลับวันศุกร์ เพราะฉะนั้นวันวันศุกร์นี้ไปถึงวันศุกร์หน้า จะไม่อยู่ ไป ไปเยือน รัสเวียกับฟินแลนด์หน่อย จึงต้องตุนรายการไว้ ให้ครบ ห้า ไอ้เดี๋ยวเจ็ดวันน่ะถึงวันศุกร์หน้าเลยทีเดียว จากนี้ไปถึงวันศุกร์น่ะ ทำล่วงหน้าไว้ เพราะฉะนั้นเวลาพูดอะไรมันจะไม่อาจจะไม่ตรงกับเหตุการณ์ปัจจุบันนะ ของเวลาที่ ท่านผู้ฟังฟัง ทางวิทยุนะ <laughs> ไม่ตรง เพราะว่ามันบันทึกไว้ล่วงหน้าหลายวัน จำวัดดึกครับโอ้สาธุครับสาธุจำวัดดึกเหมือนกันของผมนี่ก็ นี่ ปกติก็ ตีสี่ทุ่ม นะ สามทุ่มสี่ทุ่มนี่ก็พยายามเข้านอน แต่ส่วนใหญ่ก็นอนไม่หลับเหมือนกันครับจำวัดดึกเหมือนกัน บางทีตีสองตีสาม ตีสี่ก็มีตีห้าก็มี <laughs> บางวันนะ ไม่รู้เป็นยังไงกาแฟก็ไม่กินมากนะ แล้วก็ดื่มกาแฟก็เป็นกาแฟ ดีคาบ ดีคอฟฟีอินเนี่ยนะไม่มีไม่มี คอฟฟีอินครับ มันไม่มันไม่ มันไม่ตาแข็งครับนะ มันไม่ตาแข็งหลับได้สบาย เนี่ย แต่มันเป็นยังไงน่าจะเป็นเพราะความแก่ครับพระเดชพระคุณ <laughs> อายุมากแล้วจะเจ็ดสิบแล้ว ปีหน้านี้จะเจ็ดสิบแล้วนี่ นี่หกสิบเก้า จะเต็มละ เนี่ยเดือนหน้าเดือน เดือนในนู่น เออเดือนหน้าสิตอนนี้กันยาแล้ว กันยาตุลาวันที่สองตุลาคม จะครบหกสิบเก้าเสร็จแล้ว เนี่ยตอนนี้ก็จะย่างก็เจ็ดสิบ อืม <laughs> เออโมทนาขอบคุณมากครับ <coughs> จำพรรษาอยู่ที่วัดมหาธาตุ ยุวราชรังสฤษฎิ์ เเข้ามาสู่เนื้อหาสาระของธรรมะ ในวันนี้กันเลย โอเอวิหารลายมันจะเสียเวลา <laughs> เออ วันนี้ ก็ขึ้น หัวข้อเรื่องใหม่ละ แต่ยังอยู่ใน วิปัสสนา หลักการของ หลักการการปฏิบัติ อันนี้ได้ทั้งสองอย่างนะเนี่ยความเพียรนี่นะ ทำอย่างไรความเพียร พยายามจึงมีผล นี่ เราทำความเพียรความเพียรความเพียรเนี่ย บางทีมันไม่มีผลนะ ว่ามันทำไม่ถูกท่าถูกทางหรือไม่ถูกเวล่ำเวลานะ อืมเวล่ำเวเวร่ำเวลาเนี่ย มันก็ไม่ ไม่ให้ผลนึงให้ผลไม่ดีเนี่ย <laughs> หรือมีเหตุการณ์อะไรอย่างใดอย่างไงอย่างหนึ่งนะ มากั้นขวางมา ทำให้ไม่ประสบความสำเร็จความเพียรมันไม่ให้ผล หรือบางที มัน มากเกินไป เกิน สมาธิ เออมันมันในอินทรีย์ในอินทรีย์ห้าเนี่ยมันจะมีคู่กันอยู่นะ ข้อที่หนึ่งศรัทธาคู่กับปัญญาต้องเสมอกัน ข้อที่สองความเพียรคู่กับสมาธิข้อที่สี่ที่สองกับข้อที่สี่ต้องคู่กัน เออจะจะมากกว่ากันจะหย่อนกว่ากันไม่ได้ต้องพอๆกันไป เสร็จแล้วก็ สติ อยู่ กลางคือข้อสาม ระหว่างสองกับสี่หนึ่งกับห้าเนี่ยนะ สติอยู่ที่สามสตินี่ต้องให้แน่วแน่มั่นคงสตินี่นะ เออ โดยเฉพาะสติปัฏฐานสี่ <laughs> ให้ตั้งอยู่ในฐาน ของสติทั้งสี่ กายเวทนาจิตธรรม ตั้งอยู่ให้มั่น แต่วันนี้เป็นเรื่องของว่า ทำอย่างไรความเพียรมันจึงจะผลิตผล มันจึงจะ ดล ความ เป็นไปได้ ความสุขหรือความอะไรที่ความเพียรดำเนินการแล้วเริ่มอะไรมันจะผลิตผลนี่นะ นี่ ทางป่าหน้าธรรมะเอาไว้ ย่อๆว่า ทำอย่างไรความเพียร จึงจะเปลี่ยนเป็นผลิตผล ความเพียรจึงจะดลภิกษุในธรรมวินัย นี้ไม่เอาทุกถม ทับตนจมในทุกภัย ไม่สละความสุขใหญ่ ที่เกิดขึ้น โดยสัจธรรม โอ้ โอ้มีหลักการอย่างนี้เอง <laughs> มีหลักการอย่างนี้เอง คือไม่เอาทุกข์ ทั้งหลายเนี่ย มาทับถมตัวเองจนจมอยู่ในความทุกข์ เช่นเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น ไอ้ที่มันไม่ดีไม่ดีทั้งหลายเนี่ย โดยเฉพาะเรื่อง ไม่ดีในทางพระพุทธศาสนา เรื่องพระสงฆ์เรื่องอะไรต่างๆที่กำลังโกลาหลวุ่นวายกันเนี่ยอย่าเก็บเข้ามาคิดให้มันหนักใจ อย่าเก็บเข้ามาทับถมในใจของเรา ใจของเรามันก็จะไปตามนั้นนะถ้าเอาความไม่ดีทั้งหลาย ความ ผิดพลาดทั้งหลายหรือ เหตุการณ์อะไรทั้งหลายเนี่ยนะ ที่ อยู่ในโลกเนี่ยนะ มาเป็นของเรา คือมาคิดนี่แหละเรื่องของเรื่องมันนะเอามาคิดในใจมันก็ทำให้ เกิดความทุกข์ ความทุกข์ภัยแล้วความเพียรเนี่ย ถึงจะเพียรยังไงอ่ะมันมันจะไม่ให้ผล มันจะไม่ได้ผลก็คือ ความดีทั้งหลายที่เราทำเนี่ยมันจะไม่เกิดผล สมาธิที่เราทำเนี่ยมันจะไม่ ไม่เกิดเป็นสมาธิ ถ้าทำสมถกรรมฐานนี่นะ หรือทำวิปัสสนา ความเข้าใจความรู้หรือญาณหรือปัญญาญาณทั้งหลายที่มันจะเกิดมันก็ไม่เกิด เพราะอะไรเพราะว่าเอาความทุกข์ ของคนอื่นเอาเรื่องราวต่างๆที่มันสเพเหระอิเล็กเขขะในโลกเนี่ยนะ เออเข้ามาไว้ในใจของเรา เข้ามาคิดในใจของเรา ต้อง ต้องไม่นำเข้ามา ต้องไม่นำเข้ามาไม่เอามาทับถมเราให้มันให้จิตใจของเราเนี่ยว้าวุ่นวุ่นวายเร่าร้อน ไปตามเรื่องตามราวนั้น โดย ความเพียรที่เราทำสิ่งดีๆที่เราทำมันก็ไม่เกิดมันก็ไม่เกิดผล นี่นะ จากทางที่ดีก็ ดูเอาแต่ความดี เอาแต่ความสุขเอาแต่สิ่งที่มันดีๆเข้ามาในใจของเรา เข้ามาคิดเข้ามาคำนวณเข้ามา พิจารณา เอาจากวิปัสสนานี่ หลักการในวิปัสสนาหกสิบสามข้อนี่ นี่ ตั้งแต่ขันธ์ห้า อายตนะสิบสองธาตุสิบแปดอินทรีย์ยี่สิบสอง อริยสัจสี่ ปฏิจจสมุปบาทตอนนี้เยอะแยะเนี่ย เอามาคิดพิจารณา ตีความหมายอธิบายความให้เข้าใจ ตามหลักการตามวิธีการ หลักการสามวิธีการหลักการสามอุดมการสี่วิธีการหก ที่พุทธองค์ทรงวางไว้นี่ นำมา คิดพิจารณาไอ้คนอื่นอย่าไปสนใจเขา อืม ถ้าทางดีเอา <laughs> ทางดีเอาอยู่เหมือนหลวงพ่อพุทธทาสว่า เออ เขามีส่วน เลวบ้างช่างหัวเขา จงเลือกเอาส่วนดีเขามีอยู่ เป็นประโยชน์ต่อโลกบ้างอย่างน่าดู ไอ้ที่ชั่วเนี่ยอย่าไปรู้ของเขาเลยว่างั้นนะโอ้อันนี้ยิ่งชัดเจน ไอ้ที่ชั่วไอ้ที่ไม่ดีของเขานี่อย่าไปมองอย่าไปคิดอย่าไปเอาเลยอย่างนั้น อืม อืมปล่อยเขาไปเขาจะชั่วไปปล่อยเขาชั่วไป ภาษาโบราณมันมีคำหนึ่งว่า ชั่วช่างชีดีช่างสน วันนี้ซ้ำไปใหญ่เลยทั้งดีก็ไม่เอาอีกแล้ว ดีก็ช่างสนเข้าไป จะหาคนดีโดยส่วนเดียว อย่ามัวเที่ยว ตามหาสหายเอ๋ย <laughs> เหมือนตามหาหนวดเต่าตายเปล่าเลย ฝึกให้เคย มองแต่ดี มีคุณจริงนะ หลวงพ่อพุทธทาสว่า แล้วก็มีเพลงอีกเพลงหนึ่งนะ เออมีเพลงที่เขาร้องนะเพลงธรรมะเนี่ยนะ อะไรอะ ใครจะชอบใครจะชังมันก็ช่างหัวเขาอย่างนี้ เพียงแต่เรา รู้ตัวเรา เออช่างเขาปะไรอะไรตรงนี้นะ <laughs> มีอยู่นะ <laughs> เออเขาท่าเหมือนกันนะ ใครจะโกรธใครจะเกลียดใครจะเสียดใครจะสี ก็เรารู้ตัวเราดี ให้เขา ด่าไปอะไรตรงนี้นะให้เขาทำไป <laughs> ใครจะชื่นใครจะชม อะไรอะ ใครใครใคร ใครจะ ชมใครจะแช่ง ใครจะแกล้ง อะไรไม่มี เออและสุดท้ายบอกว่า เกิดเป็นมนุษย์สิ้นสุดแค่ตาย เกิดเป็นมนุษย์สิ้นสุดแค่ตายจะเอาอะไรมากมาย ในความอนัตตาเออมาธรรมะละมาธรรมะละ ในความอนัตตา เออ โกรธอะไรละโลภไปทำไม อืม ชิงชังแข่งขันเหมือนกันนะ ไม่มีความคงมั่น ล้วนแต่อนิจจาอะไรทำนองนี้ เออเออเออไม่มีไม่มีความคงมั่น เออเดี๋ยว ชิงชังแข่งขัน สุดท้ายเหมือนกันต้องไปป่าช้า เออ เออต้องเอาต้องปล่อยเขาไปเออต้องปล่อยเขาไปเขาให้ติก็ด่าก็ว่าเขาไปปล่อยเขาว่าไป เขาชมก็ไปเขาชมไปเขาด่าก็ว่าไปเขาด่าไปอะไรทำนองนี้นะ เออก็ดีเหมือนกันนะอืมก็ดีเหมือนกัน นี่แหละทำนองเดียวกัน คือไม่เอาทุกข์มาใส่ในตัวเอง ไม่สละความสุขใหญ่ ที่เกิดขึ้นโดยสัจธรรมโอ้อันนี้ก็หมายถึงปฏิเวทนะ ปฏิเวท เกิดจากการปฏิบัติ เกิดจากการเล่าเรียน ปริยัติปฏิบัติปฏิเวทโอ้อันนี้ความสุขใหญ่นี่หมายถึงว่า เช่นอย่าง สมาธิที่เกิดแล้วเราทำความเพียรแล้วมันเกิดผลมันเป็นสมาธิ หรือมันเป็น เป็นความสุข เขาเรียกว่านิพพานังปรมังสุขขัง เออ นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งนี่นะ เออ ไม่สละมันไปไม่ปล่อยมันไปไม่ทิ้งมันไปไอ้ความสุขที่เกิดขึ้นโดยสัจธรรมนี่นะ เออ แม้แต่ในองค์ฌานก็ตาม แม้แต่ในไหนก็ตามที่มันเป็นความสุขที่เกิดโดยธรรมโดยความโดยพระสัทธรรม โดยเฉพาะที่มันเป็นโลกุตระ ไม่ใช่โลกิยะนะ ไม่ใช่อามิสสินจ้างทั้งหลาย แต่เกิดภายใน เกิดภายในเกิดภายในใจของเราเนี่ยนะ เป็นความสุข เป็นความดื่มด่ำล้ำลึกอะไรอย่างเงี้ยนะไม่ปล่อย ไม่ให้มันสูญหายไปหรือรักษาไว้ เหมือนเกลือรักษาความเค็มอะไรทำนองนั้น เออ เออ อันนี้นี่นี่เป็นอย่างนั้น ไม่เป็น ผู้หมกมุ่นในส่วนบุญอันสุขล้ำ โอ้ไอไม่หมกมุ่นอีกนะ คือคือไม่ลุ่มหลงไม่มัวเมาไม่ยึดติดอ่ะไม่ยึดติด ในบุญในกุศลที่มันเกิดขึ้นที่มันดีแล้วเนี่ยนะอย่าคิดว่าเออไปยึดไปติดมันไม่ได้ นะ เธอย่อมทราบชัดความ ว่าถึงเราจะยังมี เหตุแห่งทุกข์เมื่อเริ่มเสริมความเพียร วิราคีวิราคีคือ ไม่มีราคะเนี่ย ไม่มีความใคร่ไม่มีความ ต้องการ ย่อมมีเพราะการที่ได้ตั้งความภาคเพียรจริงเลยนะ โอ้ ไอ้วิราคะเนี่ย ความทุกข์ทั้งหลายมันจะสูญสลายหายไป ความใคร่ความกำหนัดทั้งหลายจะหายไป ถ้าหากว่าเราตั้งความภาคเพียรพยายาม เออ เหมือนที่มาในพระไตรปิฎก อุปริปันธาตมัชฌิมนิกาย สุตตันตปิฎกเล่มที่สิบสี่ หน้าที่สิบสาม และสิบหกนี่ข้อที่สิบสองถึง สิบห้าโอ้ยาวนะนี่นี่ แสดงว่าเรื่องนี้ยาวนี่ต้องอีกหลายวันนะนี่จะจบนะนี่ โอ้ยาวจริงๆเนี่ย ทำอย่างไรจะเอ่อทำให้ความเพียรนะผลิตผลนี่นะนู่นยาวนี่ อืม นี่พระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐนะนี่ต้องโมทนาขอบคุณกับ หนังสือพุทธวจนะทีมงานของอาจารย์คึกฤทธิ์เนี่ย ลงมานำลงมานำมาลงไว้ ในหมวดธรรม เปิดธรรมที่ถูกปิด เรื่องปฏิบัติ สมถะในวิปัสสนา โอ้โมทนาเป็นอย่างยิ่ง ภิกษุทั้งหลาย ก็อย่างไรความพยายามจึงจะมีผล ความเพียรจึงจะมีผล ภิกษุทั้งหลายภิกษุในธรรมวินัยนี้ไม่เอาทุกข์ทับถมตนที่ไม่มีทุกข์ ทับถมตน ไม่สละความสุขที่เกิดโดยธรรม ไม่เป็นผู้หมกมุ่นในความสุขนั้น เธอย่อมทราบชัดอย่างนี้ว่า ถึง แม้เรานี้จักยังมีเหตุแห่งทุกข์ เมื่อเริ่มตั้งความเพียร วิราคะย่อมมีได้ เพราะ การตั้งความเพียร อันหนึ่งถึงเรานี้จะยังมีเหตุแห่งทุกข์ เมื่อความวางเฉย บำเพ็ญ อุเบกขาอยู่ วิราคะก็ย่อมมีได้ เธอพึงเริ่มตั้งความเพียร ในท่าในทำนองที่ภิกษุ มีเหตุแห่งทุกข์ยังมีเหตุแห่งทุกข์เริ่มตั้งความเพียรเริ่มมี วิราคะ เพราะ การเริ่มตั้งความเพียรและบำเพ็ญอุเบกขาในถ้ำ ในทำนองที่ภิกษุยังมีเหตุแห่งทุกข์วางเฉย บำเพ็ญอุเบกขาอยู่ย่อมมีวิราคะ นี่คือไม่มีราคะนั่นแหละ เมื่อเธอนั้นยังมีเหตุแห่งทุกข์เริ่มตั้งความเพียรวิราคะก็ย่อมมีได้อ้าวในหมดเวลาพอดี <laughs> เออ วันนี้ท่านอาจารย์ พระครูปลัดณรงค์ฤทธิ์ เนี่ยทองแม้น ก็ เป็นท่านสุดท้าย เข้ามาในรายการวันนี้ขอบคุณและโมทนาเป็นอย่างยิ่ง ขออำลาพรากจากผู้ชมฟังที่เดินยืนนั่งนอนฟังทั้งหลายขอให้มีความสุขใจและกายสดชื่นสบายไป